ชีวิตประจำวันของกระรอก กระรอกใช้เวลาส่วนใหญ่ในแต่ละวัน ไปกับการวิ่งหาถั่วและวิ่งขึ้นลงต้นไม้ สัตว์ฟันแทะมีความอยากอาหารตามธรรมชาติต่อผลไม้ ดอกไม้ ผัก เชื้อรา ถั่ว ต้นไม้ พืช และแมลงต่างๆ กระรอกเตรียมพร้อมสำหรับฤดูหนาว โดยเก็บลูกโอ๊ก ถั่ว ผลเบอร์รี่ และเปลือกไม้ไว้ในหลุมตื้นๆใกล้ต้นไม้ กระรอกฉลาดมาก นอกจากนี้ กระรอกยังใช้เวลาตอนกลางวันเป็นจำนวนมาก ในการเก็บรวบรวมวัสดุสำหรับทำรัง กลางคืนเป็นช่วงที่กระรอกจะนอนหลับ และสามารถพบได้ใต้ดิน ในโพรงไม้ หรือบนต้นไม้ที่สูง หากมีข้อมูลจุดไหนผิดพลาด หรือแนะนำเพิ่มเติม พิมพ์บอกเราได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ ดูคลิปจบแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ